วันนี้วันที่ 28 กันยายน 2556 นะครับ ที่ชายหาดแหลมแม่พิมพ์นะฮะ เวลาขณะนี้ก็ใกล้ๆ 6 โมงแล้วนะครับ นี่ชัยพลนะครับ อยู่ในช่วงของมรสุมเข้านะฮะแต่วันนี้ปลอดโปร่งมากนะครับทางรายการชีวิตใหม่สร้างได้นะครับ ก็ได้สัญจรนะครับ มาที่แหลมแม่พิมพ์ มาวันนี้นะครับก็เพื่อมาระดม องค์ความรู้ครับ องค์ความรู้สู่ภารกิจชีวิตใหม่สร้างได้ มาดูที่ว่า ใน100คนเนี่ยนะฮะ เขาบอกว่า98คนไม่กล้าคิดกล้าฝันมีเพียง2คนเท่านั้นที่กล้าคิดกล้าฝัน กล้าทำใน โครงการที่ยิ่งใหญ่ นะครับ ขณะนี้ก็มี คุณพี่สุภชัยนะครับ ซึ่งรอมา ทั้งวันเลยนะฮะต้องการที่จะ ปลดปล่อยความคิดความรู้สึกนะฮะ เรื่องของการฟื้นฟู พัฒนาชีวิตใหม่ นะครับ วันนี้ก็คือการมาหาองค์ความรู้นะครับ หาความจริงนะครับ คนเราก็ต้อง ยอมรับความจริงนะ แล้วก็ เพื่อจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับวิถีชีวิต ทีนี้นะครับผมก็ต้องใช้มือข้างหนึ่งนะฮะถ่ายไปก่อนในขณะที่รอ นะครับ คุณ นุนะฮะ คุณนุนั่งตรงนี้หน่อยฮะ นั่งหน่อยครับ
ลุง ร้อนยาก
ผมได้ประกาศเข้าไปแล้วนะวันนี้ผมมาทำรายการชีวิตใหม่สร้างได้นะสัญจรมาที่ระยอง นะครับวันนี้คุณนุพร้อมยังครับที่จะ ปลดปล่อยพลัง นะฮะ มันมีคำพูดอยู่คำหนึ่งว่า ใน100คนเนี่ยครับ มีคนกล้าคิดกล้าฝันกล้าเปลี่ยนแปลงเพียงแค่2คนเท่านั้นเอง อีก98คนนี่ หอยลอยไปตามน้ำฮะ คุณนุนี่อยู่ใน ประเภทไหนฮะ 2% หรือ 9% ครับ
เก้าเก้าเก้า
ขออยู่ในจำนวน98คนเหรอฮะ
98คนนะ
ผมว่าวันนี้นะอากาศมันจะมืดก่อนนะเพราะว่าคณะ ทีมงานนะผู้ที่ ทำสำนักฟื้นฟูนะไม่บอกว่าสำนักไหนเพราะว่า บางที อันหลักความจริงของชีวิตนี่นะครับ ชีวิตก็เปรียบเหมือนทะเลนะฮะ ทะเลถ้ายังมีคลื่นอยู่นะฮะให้เราเห็นเนี่ย เราก็มั่นใจนะฮะ แต่ถ้าทะเล คืนนี่มันน่ากลัวมันไม่มีคลื่นนะฮะ มันเงียบสงบนี่เป็นทะเลที่น่ากลัวเหมือนชีวิตผู้คนนะครับ บางทีเห็นมันดูสงบนี่มันอาจจะมีคลื่นใต้น้ำก็ได้นะคุณนูนะ ประเด็นนี้คุณว่าไงฮะ
ว่าอย่างนั้น
ครับ ถ้าวันนี้มาแล้วไม่ได้ความจริงเนี่ยผมว่ามัน ถ้าเราจะมาเที่ยวมากินนี่มันธรรมดานะคุณนุ
เฮ้ยไม่ลองไม่ลองไม่ลอง
นะ
ใครอยู่อ่ะ ไหวไหว
นะครับ เนื่องจากว่าเรามันไม่มีตากล้องนะครับเพราะว่าภาพเหตุการณ์มันจะอยู่มุมนี้ฮะคุณผู้ชมครับเนี่ยมุมอย่างนี้ฮะ ผมก็สัมภาษณ์คุยอย่างนี้นะครับ มัน ก็คุยได้นะฮะก็คุยได้นะครับไม่มีปัญหาอะไร
เอาไปด้วย เดี๋ยวหาอีก
ต้องติดตามนะครับ
เอาไว้ที่รถเลยนะ
อย่ากระพริบตาเพราะว่า อีกสักประมาณไม่กี่ชั่วโมงนะฮะต้อง นำเสนอนะฮะเพราะว่าหลายคนก็สนใจชีวิต นี่ก็เป็นภาพชีวิตหนึ่งนะฮะ นู่นครับ คุณสังเกตดูดีๆนะฮะ เลี้ยงลูกไปด้วยสูบบุหรี่ไปด้วยนี่มันเหมาะไหมคุณนุ
ไม่เหมาะไม่เหมาะ
มันไม่เหมาะนะครับ แต่เขาไม่รู้หรอกนะฮะดูเทียเขาไม่รู้นะสภาพสังคมเดี๋ยวผมขอไปจับใกล้ๆหน่อย ครับ ก็เป็นชีวิตหนึ่งนะครับที่เป็นตัวอย่างนะฮะเป็นตัวอย่างบอกเล่าว่าสังคมของเราทุกวันนี้ยังหลงทิศหลงทางกัน นะครับ จึงไม่รู้ว่าอะไร ดีอะไรชั่วนะครับ อันนี้แค่ประเด็นเดียวนะครับ ประเด็นเดียวที่มันมี คนนะครับเข็นรถลูกผ่านมานะครับแล้วในมือข้างหนึ่งเนี่ยนะฮะ โอ้โห เขาถือบุหรี่อยู่นะครับและลูกยังเล็กนะฮะไม่รู้ว่าลูกหรือหลานนะครับ ไม่ได้มีเจตนานะครับ เราไม่มีเจตนาแต่มันเป็นภาพประกอบแค่นั้นเองนะครับไม่ได้ระบุ อะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับ นี่ครับเป็นเงาเงาฮะเงาเงาลางๆ ครับ ก็กินได้นะฮะ กินได้แต่ ไม่กินก็ได้นะฮะ อยากก็รู้ว่าอยากนะฮะ
ผมว่ากินดีกว่าครับ
อยากก็รู้ว่าอยากนะครับ บางทีแนวคิดของเรากับวิธีปฏิบัติเนี่ยนะครับมันไม่ค่อยสอดคล้องต้องกันเท่าไหร่ นะครับ มันก็เลยกลายเป็นแบบ ภาพมัน ไอ้น้องไอ้หนูมานี่เนาะมันเนี่ยครับ มันนี่แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บเดียวแป๊บเดียว มานะลูกนะ ลูกนะ ลูกจับภาพตรงนี้ให้คุณหน่อยนะ เพราะกำลังถ่ายวิดีโออยู่นะครับ อย่าได้ขยับมือนิ่งๆนะ อยู่ตรงนี้ อันนี้คนจะถ่ายให้นะครับแป๊บนึง จับไว้ อย่างนี้นะครับให้เห็นนะ เดี๋ยวคุณอาจะไป นั่งอยู่มุมนี้นะครับ นะครับ ครับเห็นไหมครับ โอ้โห นี่น้องที่ถ่ายนี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อนนท์ครับ
น้องเหรอ
นนท์ครับ
นนท์อยู่ป.ไหนแล้วเนี่ย
ป.5 ครับ
ป.5 อยู่ที่ไหนโรงเรียนอ่ะ
อยู่ตรงวัดกลางครับ
ระยองนี่นะ
ครับ
ในเมืองนะ
ครับ
มากับใครวันเนี้ย
มากับพ่อครับ
นี่อยู่นู่นหรือเปล่า
เปล่าครับ
เปล่านะโอ้นนท์นะ นนท์ติดตามได้นะในทางชีวิตใหม่สร้างได้นี่เล่นเน็ตอยู่ไหม
เต้นครับ
พิมพ์ไปเลยว่าชีวิตใหม่สร้างได้ที่ระยองนะครับ แล้วนนท์จะเห็นภาพนี้เกิดขึ้น ในวันนี้เรามี ผู้ทรงคุณวุฒินะครับ เป็นผู้ที่ทำงานเกี่ยวข้องกับชีวิตของคนของมนุษย์ นะครับก็คือครั้งหนึ่งนะครับ หลายปีแล้วบางคนนะครับที่ไปวังวนชีวิตอยู่กับการหลงผิด อาจจะติดยาเสพติดบ้างนะครับเกเรบ้างนะครับ ไม่มีความรับผิดชอบนะครับ บ้านช่องไม่เคยกลับลูกเมียไม่เคยเหลียวแลบางทีลูกไม่รู้ไปอยู่ไหนเมียไม่รู้ไปอยู่ไหนนะครับ แต่ปัจจุบันนี้เขาได้มาฟื้นฟูชีวิตใหม่นะครับ แล้วก็ทางทีมงานเนี่ยนะครับเป็นทั้งครูทั้งอาจารย์เป็นทั้งพ่อทั้งแม่นะครับ วันนี้เรามาหาองค์ความรู้กันครับว่า เทคนิควิธีการตัวยาใดนะครับที่จะสามารถฟื้นฟูชีวิตให้กับผู้คนได้ เพราะมันมีหลายสำนักเหลือเกินนะครับหลายสำนักหลายค่ายเหลือเกินที่ทำงานเรื่องนี้นะครับ แต่หาหน่วยงานที่ แหมพูดก็พูดนะครับว่า บางทีมาฟื้นฟูแล้วเนี่ยนะครับ ก็ยังไม่สามารถที่ไปใช้ชีวิตใหม่ได้นะครับอาจจะเปลี่ยนแปลงแค่ ช่วงชั่วคราวท่านเองนะครับวันนี้เรามากับความรู้เหมือนอย่างที่ได้บอกนะครับแฟนรายการทีวีชีวิตใหม่สร้างได้เอาไว้ว่า วันนี้ทางรายการมาที่ระยองแหลมแม่พิมพ์ พรุ่งนี้นะครับเที่ยงก็คงจะเช็คเอาท์นะครับออกเดินทางไปเรียนรู้ชีวิตต่อนะครับ คงจะมีภาพเหตุการณ์บางช่วงบางตอนนะครับ มาพูดคุยนะครับ อ่ะรู้ถ้าสมมติว่ามี คนที่กำลังรู้จักชมอยู่นี่นะครับหรือน้องนนท์พาเพื่อนเปิดดูนะครับนนท์เดินมาครับลูกเดินมาโอ้นนท์อาจจะมีธุระนะครับเดี๋ยวพ่อแม่ตามหานะครับนนท์นะขอบคุณนนท์มากนะเดี๋ยวนนท์ด้วยไปเปิดดูได้นะครับชีวิตใหม่สร้างได้นะนนท์นะ พูดต่อเรา
แล้วเมียรู้ไหมล่ะ
คุณมั่นใจมั่นคงแน่วแน่หรือเปล่านะครับว่า งานที่คุณกำลังทำอยู่ขณะนี้ คุณมีสมาธิพอไหมจะอยู่กับมันที่ทำกับมัน
บอกคุณ
ก็ยังไม่รับปาก
ยังไม่รับปาก
ก็
เพราะเหตุใด
เพราะว่ารับปากไปมันจะผิดคำพูด
กลัวรับไปแล้วผิดคำพูด
ยังไม่รับปากดีกว่า
แสดงว่า
ต้องดูไปเรื่อยๆครับ
อยู่ไปเรื่อยๆอย่างนี้เรียกว่าอยู่ไปวันๆนะ
ยังอยู่ไม่ได้อยู่ไปวันๆครับ
แต่มีเป้าหมายเหมือนกัน
แล้วก็
ครับดูสถานการณ์ก่อน
พี่ไปบอกว่าอ้นไปแก้ของเขาเยอะพี่เห็นรายงานบางซันไหม จริงแล้วพี่เห็นแล้วรายงานบางซันเป็นยังไง
คุณครูครับ พี่สุภชัยครับ พี่สุภชัยครับ
แล้วพี่ไปพูดยังไงว่าไปอ้นไปแก้ของเขาเยอะถ้าคนที่ฟังเป็นอ้นเนี่ยถ้าอ้อเป็นอ้นอ้อก็โกรธพี่นะ
ตัดสินใจแล้วใช่ไหมว่า งานฟื้นฟูชีวิตคนเนี่ย มันเป็นงานที่เราจะต้องทุ่มเทแล้ว
กลายเป็นพี่ไปเบลมอ้นน่ะ
มันเป็นเป้าหมายในชีวิตของเรา
ไม่ใช่ว่าอ้นไปแก้ของเขาเยอะ
หรือ ไม่มองประเด็นหน่วยงานที่อยู่นะครับ มองประเด็นถึงว่า
เนี่ยแหละ ที่เราทะเลาะกันเพราะว่าอย่างนี้แหละ
การอยู่กับมนุษย์เนี่ย
มัน
ที่ครั้งหนึ่งเขาเคยหลงผิดไปแล้วเนี่ยนะครับ
คำพูดนิดเดียวเนี่ยพี่การเนี่ย
เอา
เป็นอย่างเงี้ย
พี่สุภชัยคิดว่า เขาน่าจะกลับมามีชีวิตใหม่ได้ไหมในสำหรับบางคนเนี่ย
ไอ้ตรงนี้ที่ผมทำเนี่ย
มันไม่ใช่หรอกปัญหาที่มันเกิดขึ้นก็คือบางการเนี่ยเขียนรายงานวกวน
ก็คือ เราพยายาม
แล้วก็ความคิดสับสนไม่เป็นกระบวนการ
จะเอาเขากลับมาสู่สังคม
บอกให้แก้รายงานก็ไม่แก้
สังคมที่ใหญ่ที่สุดคือสังคมครอบครัวเขา
แก้แล้วก็ไม่รู้ว่าเอาไปอยู่ตรงไหน
ให้เขาพบกับสังคมในครอบครัวเมื่อเขาสร้างครอบครัวเขาดีขึ้น
สั่งให้แก้รายงานหลายรอบ รายงานบางซันเนี่ย อ้อพยายามตรวจแล้วตรวจอีกก็ตรวจไป3 รอบอ้อตรวจไม่ได้
เรื่องยาเสพติดมันก็จะเบาบางลง เพราะนั้นความรัก
แล้วไม่มีใครตรวจได้
ความห่วงใย
อ้อก็เลย
ต่อครอบครัว
ส่งไปให้อ้นตรวจจะให้พี่รัฐตรวจพี่รัฐจะตรวจได้เหรอ
ต่อลูกต่อพ่อ ต่อสามีภรรยา
ขนาดอ้อยังตรวจไม่ได้เลย
มันก็มีความรักกันอยู่ในครอบครัว
ไอ้อ้นมันคนละเอียด
จากนั้นก็จะส่ง
ละเอียดยิบเลยพี่การ มันเป็นคนละเอียดมาก
สมาชิก ออกสู่สังคมภายนอก
อะไรอยู่ตรงไหนเนี่ยมันควานหาของมันจนเจออะ
เป็นสมาชิกที่มี
เท่าที่
คุณภาพ
อ้อทำงานกับมันมา2-3 เดือนเนี่ยรู้นิสัยมันอยู่มันเป็นคนยังไง
ถามว่า ทำงาน ในด้านนี้
เนี่ยอ้อถึงได้บอกว่าอ้น
สะดวกสบายไหม
แกเอารายงานบางซันไปตรวจให้ฉันดิ
มันก็ไม่ใช่ง่าย
ที่ฉันสั่งแก้เนี่ยเขาไปแก้อยู่ตรงไหน
แต่มันเป็นงานที่ท้าทาย
และไอ้ไหนบ้างที่ไม่ควรแก้
ท้าทาย
อันไหนบ้างที่มันจะต้องแก้
ชอบ
แกดูดิ
ครับ
สิ่งที่ทำยากชอบ
ทีนี้ปรากฏว่า
ครับ
ต้องลอง
มันทำงานเสร็จแทนที่มันจะมาให้อ้อ
ต้องลอง
มันไม่มีอะไรเกินเลยไปกว่าชีวิตมนุษย์
มันดันเอา ส่งกลับไปให้บางซันเลย
ครับ ครับ
มันต้องรายงานอ้อก่อน
อนุหลังจากฟังผู้อาวุโสแล้วถือว่า
อ้อมันแล้วอ้ออ้อ
คุณครูสุภชัยนี่
มันไม่ได้รับ
ถ้าเป็นอายุห่างกับนุนี่ก็พอสมควรนะ
ไม่ได้บอกว่า อ้น
ถือว่าเป็น
แก
พ่อได้เลยแหละนะฮะ
ดูรายงานบางซันแล้วแก
เผลอๆอาจจะเป็นลุงด้วยนะฮะ
ไปจัดการ ให้เขาแก้ให้เรียบร้อยถ้าอ้ออย่างเงี้ย
ได้ฟังมาไหมว่า
มันต้องเอาไปให้บางซัน
ความคิดความรู้สึกของอาจารย์สุภชัยเป็นไงบ้าง แล้วนุมีอะไรเพิ่มเติม
ก็
อ้นกับบางซันเขา
ความคิดเขา
หรือเห็นต่าง
อยู่แล้ว
ก็ไม่ก็ความคิดเดียวเขา
แล้วทีนี้
ความคิดเดียวกัน
ครับ
รายงานตรงเนี้ย
ก็เขาเป็นคนอายุผู้สูง
ท่อนหนึ่งว่า ด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการไง
เขาผ่านประสบการณ์มาเยอะ เราต้องเชื่อฟังเขา
ครับ
บางครั้งอาจจะมีเล่นกับเขามั่งนิดหน่อยแต่ตัวเขาไม่รู้ว่า <laughs> ผมเล่นกับเขา
บอกคนว่าคุณ
ถามตรงตอบตรงสำนัก
ครับ
ทำอะไรคุณอยู่
ฟื้นฟูที่ตัวเองทำงานอยู่ขณะนี้นะ
ไม่
ไม่ระบุชื่อนะ
ตัว
ครับ
คุณคิดว่าคุณพอใจ แค่ไหนคิดว่าองค์กรนี้
บอกว่าเดี๋ยว
มีอะไรจะต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอะไรอีกไหม
องค์กรนี้ถ้าร่วมมือกันมันก็ ความพอใจมากแต่ถ้าร่วมมือกัน
คือหมายถึงว่าเจ้าหน้าที่ให้ความร่วมไม้ร่วมมือกัน
ช่วยเหลือกันไม่ทะเลาะเบาะแว้ง
ไม่ทะเลาะเบาะแวง
ครับ
แต่แสดงว่าขณะนี้มันมีการทะเลาะเบาะแวงกันอยู่
ก็
ไม่ระบุชื่อให้คุณไม่ต้องกังวลใจนะว่าเป็นหน่วยงานไหน
ครับครับครับ ครับ
เราต้องมานั่งคุยกันวิชา
นะครับ
มีนิดหน่อยครับ
ข้อควรระวัง
วันนี้ผมมาในฐานะที่เป็นแขกรับเชิญนะ
ไม่
ครับ
ผมไม่มีส่วนเกี่ยวข้องนะ
ข้อควรระวัง
ผมเหมือนคนที่กำลังดูเฝ้าดูอยู่นะ
ของแต่ละคน คืออะไร
ครับ
เรามาระดมความรู้กันนะครับสู่ชีวิตใหม่ภารกิจสร้างได้
ดื่มตั้งแต่แย่หลอด